จับกบไหมครับ ระวังระวัง
สำหรับคลิปนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการบินที่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีกันต่อครับผม แน่นอนครับว่าจะได้เจอกับวิวสุดว้าวสาวๆสุดสวยเหมือนเดิม โอเคฮะพอเราทั้งหมดจะเป็นอย่างไรจะเรียกความประทับใจได้มากแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลย สนับสนุนโดย โพลินีทอ เครื่อง paramotor ที่นักบินเลือกใช้อะไหล่พร้อมเสิร์ฟ เปิดกันที่หาดตาแหวนครับ หลังจากที่บินลงมาแล้วก็มีทีม service มารับเครื่อง เพื่อไปบินที่หาดแสมกันต่อ ส่วนนักบินที่เหลือแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ก็นั่งรถตามไป โอเคฮะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกัน
โอ้
เหมือนเดิมครับโชเฟอร์เกาะล้านแต่ละคนน่าจะมาจากหนัง Fast and the Furious ขับได้เร็วสะใจจริงๆ ก็ต้องรีบหน่อยฮะ เดี๋ยวไปบินไม่ทัน
โอ้โห
มาถึงแล้วฮะหาดแสมนักบินก็พร้อมสำหรับการขึ้นบินอีกรอบ เนี่ยเลยฮะ เริ่มบินขึ้นมากันแล้ว ซึ่งร่มบินนะฮะก็จะมีทีมร่มบินโคราช ร่มบินเกาะล้าน ร่มบินสุรินทร์ แล้วก็ร่มบินกาฬสินธุ์ครับผม ช่วงนี้ก็จะบินทดสอบสภาพอากาศ บินทดสอบสภาพสนาม แล้วก็บินสร้างสีสันให้กับพื้นที่จัดงาน นานๆทีครับที่จะมี paramotor มาบินที่นี่ เรียกความตื่นตาตื่นใจได้อย่างแน่นอน จะว่าไปแล้วช่วงเย็นๆ ทะเลเกาะล้านสีสวยมากๆครับ น่าบินลงไปเล่นน้ำจริงๆ สภาพอากาศยามเย็นลมกลับมาสงบบินได้ฟินแบบสุดๆ ซึ่งนักบินก็ต่างบินขึ้นมาสร้างสีสันกันอย่างไม่ขาดสาย บินกันไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็เน้นบินกันที่หาดแสมเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับชม เสน่ห์ของเกาะล้านนอกจากวิวจะสวยแล้ว สนามที่ขึ้นบินก็ค่อนข้างท้าทายด้วยครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าสักครั้งในชีวิตต้องได้มาขึ้นบินที่นี่ เอาละฮะเดี๋ยวเราบินไปชมชายหาดที่อยู่ถัดออกไปกันอีกสักหน่อย นั่นก็คือหาดนวลครับ เนี่ยเลยครับหาดนวลซึ่งผมเองนะฮะค่อนข้างชอบหาดนี้เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าชายหาดสวยนักท่องเที่ยวเยอะ แถมยังมีเรือล่มซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่น่าบินเข้าไปดูแบบใกล้ๆ โอเคครับผมได้เวลาบินกลับได้เวลาบินไปชมพระอาทิตย์ตกดินณจุดชมวิว เนี่ยเลยฮะนักท่องเที่ยวเริ่มมากันแล้ว ซึ่งพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะล้านนะฮะต้องบอกเลยครับว่าสวยงามมากๆครับผม เข้าสู่ช่วงท้ายของการบินแล้วครับผมก็บินสร้างสีสันกันอีกสักหน่อย จากนั้นก็จะทำการ landing
พระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์ครับแชะสวย เออ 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 บินตะพึดตะพือ เออเอ่อนักบินนะครับก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่ safety นะครับถ้ากรณีบิน สวัสดสวยอย่างนี้นะครับ เสื้อชูชีพ นะครับต้องมี นะครับเป็นความสามารถ ส่วนบุคคลนักบินทุกคนนะครับ จันกักกับจับกบไหมครับ จับกบไหมครับ ระวังระวังโอ้ย เฮ้ยสกีหินสกีหิน สกีหินครับสกีหิน เสียว เสียวครับหินหินกระเด็นโดนใบผมแล้วครับทุกคนพี่แจ๊คครับรู้สึกไงบ้างครับ ไอตอนหินหินมันกระเด็นเข้าใบผมอะ
อ๋อ สมน้ำหน้าคุณครับ
<laughs> พี่เนี่ยไม่ปลอบใจน้องเลย
อ๋อ ขอให้หายไปไวครับ
ใบมันต้องเสียเงินซื้อดิพี่
ครับ
สองพันอ่ะผมเบิกกับพี่ได้ป่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
หลังจากบินเสร็จก็ได้เวลาไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านสถานีพาเพลิน ว่ากันว่าที่นี่อาหารอร่อยดีดนตรีเพราะแถมยังมีเด็กเสิร์ฟหน้าตาน่ารักๆทั้งนั้นเลย โอเคฮะจะจริงหรือไม่อย่างไรนั้นต้องตามไปชม ก็เต็มอิ่มครับสำหรับคืนนี้ นานๆเจอกันทีก็ต้องเต็มที่ครับผม เอาละฮะ หลังจากอิ่มท้องก็ได้เวลากลับมานอนพักกันแล้ว พรุ่งนี้เช้านะฮะ เราจะมาบินสร้างสีสันกันอีกที เข้าสู่เช้าวันงานแล้วครับ ทีมงานร่มบินก็พร้อมมากๆสำหรับเช้าวันนี้ แม่พอได้เวลาขึ้นบินลมก็มาแรงแบบสุดๆ กระโชก ห้าสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งอันตรายมากๆครับสำหรับการขึ้นบิน พี่ๆทีมงานก็เริ่มคิดหนักแล้วครับว่าจะไปต่อหรือจะพอสำนี้ บินก็อันตราย ไม่บินก็น่าเสียดายแบบสุดๆ ก็สรุปเลยละกันครับผม เพื่อความปลอดภัย หัวหน้าทีมก็สั่งยกเลิกภารกิจ ให้การนักบินใหม่บินคนเดียวก็พอ อ้าว ไปครับผม ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องขอลองดูสักตั้ง
จานกักครับ
ไปแล้วครับสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาก็ไปแตกจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าบอลนี่ทอสองร้อย เอช เอฟ บินพ่อกับร่มเทพเจ้าสายลมดูเด็กห้ารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ต้องขอบคุณพี่บ่าวซอกกราวเป็นอย่างสูงครับผมที่ถ่ายคลิปให้
เครื่องเบาเครื่องเบาเครื่องเบา
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้โห
ไหนเพราะแนวแนวที่เขาวิ่งกันเห็นป่ะ ไหนล่ะ เออเออเนี่ยตามสันเขาเนี่ยแนวที่เขาวิ่งกันน่ะ
โอ้ยจานว่าเบาจานเอ้ย
มันจะมีแนวเนี่ยแนวที่เขาวิ่งกันเห็นป่ะคนเดินกันเยอะๆเลยเนี่ย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นน่ะ ไม่ฝืนน่ะ
เอาละฮะ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ต้องได้การได้งานครับ บินสร้างสีสันให้กับนักวิ่งได้รับชม ซึ่งลมสำหรับเช้านี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าน่าจะแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยบินมา ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ นักวิ่งก็มากันแล้วครับผม เราก็บินเข้าไปเก็บภาพ แล้วก็บินเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ paramotor การได้มาวิ่งที่เกาะล้านก็ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับผม ได้วิ่งขึ้นเขาลงเขา นอกจากจะได้ความท้าทายแล้ว ยังได้ร่างกายที่แข็งแรงมากๆ แถมยังได้ชมวิวสวยๆอีกด้วย โอเคครับผม หลังจากที่บินสร้างสีสันกันจนเต็มอิ่มก็ได้เวลาลงจอด สภาพลมแรงแบบนี้จะลงจอดได้หรือไม่ คอยติดตามชมกัน
จานกักของเราครับ กาฬสินธุ์ส่งเข้าประกวด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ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  รอบที่สองครับได้นะครับลงให้ได้ลงให้ได้ ลงให้ได้นะครับ เออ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 สวยงามสวยงามครับสวยงามสวยงาม โอเคปลอดภัยครับปลอดภัย
เรียบร้อยครับผมภารกิจสำเร็จภาพรวมถือว่าแจ๋วเลย
มีทีม service ครับ สบายเลย น้องชื่ออะไรนะครับ
บาส
บาสน้องบาสฮะจากจากปากเซหรือไหน
ครับจำปาสักครับ
อ่านะครับ จากประเทศลาวนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่คอยให้การ service อีกครั้งนะครับ แล้วเมื่อบินเสร็จทีมงานเจ้าภาพนะก็เลี้ยงดูอย่างพระราชา ไม่อิ่มไม่ต้องกลับครับผม ไปกันต่อครับผมนำของไปขึ้นเรือขนส่ง จากนั้นค่อยมาเที่ยวกัน
เมื่อคืนเป็น
แจ๋วเลยครับ
driver ครับ วันนี้เป็นรปภ
โอ้โห
เป็นทุกอย่างที่คุณสั่ง
สุดยอดครับ นี่ฮะพี่ป๋อมแปมนะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับผม
บอมแปมก่อนร้านครับ
อ้าว บินก็เก่งครับ service ก็สุดยอดครับ ไม่ธรรมดาจริงครับคนนี้
มันเป็นงานของเราครับ
โอ้โห
เพื่อนฝูงมาต่างถิ่นเราก็ต้องต้อนรับ เพราะบางครั้งเราก็มีเหมือนกันนะครับ ที่ออกต่างถิ่น
อือฮึ
เขาไม่รู้จักไง <laughs> งั้น
อ่า เดี๋ยว
มาบ้านผมผมดีดีใจแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมไปนู่นกาฬสินธุ์นี่ผมรู้แล้วสองคน
อ่าฮะ มาเลย
พี่ติดกับพี่กั๊กนะ
สุดยอดเลยครับ ต้อนรับอย่างดีเลย
ไม่ดีตรงน้ำไม่มี
<laughs>
<laughs> ไอ้นั้นไม่ใช่บ้านผมนะ